เดี๋ยวมาดูตานี้นะ เรามีเม็ดส้มกับเม็ดเขียว
สู้สู้ครับ
แล้วก็มีตัว อี เอ็กซ์ อยู่นะ หายไป เร อยากดึงหนึ่งโซล่ากับพี่เหรอ ไม่เอา ไอเทมไม่มีอ่ะของพี่ ไอเทมแบบดับเมจอะไรอย่างงี้พ่อพี่มีแต่ไอเทมพวกอันนี้ ถอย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 จะตายแล้ว เฮ้ยเพื่อนจะเอาอยู่เหรอ ถอย ช่วยแล้วนะกลับไปอีกโอ้โห ทำไมมันปิดจ็อบบนเลยเหรอ เรายังตัวปีกเดียวอยู่นะอันนี้ โรซี่ยูโอ้ย อือหือเจ็บ อาเซียนเดียง เป็นยังไงมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ดันไป พี่จ๊อบเออคือได้ชุดอยู่สวย เจ็บเจ็บถอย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  มันอยู่นี่เหรอ อยู่ไหนอ่ะ มันรอดักแน่เลยอ่ะทำไมมันหายหมดเลยฮะ มัน โดนซอยนะ มันมีแบบระยะไกลนะ เพิ่งรู้ว่ามีโดเนทด้วยโอ้โห ดูตั้งนานเพิ่งรู้ว่ามีโดเนท เศร้าเลยนะเนี่ย ดูมาหลายวันแล้วเพิ่งรู้ว่ามี มาแล้ว โอ้โหไม่ได้ชุดแน่เลยเจอตัวนี้ไปเอ้ยเฮ้ยตายแล้วอีกนิดนึง อืม อุ้ย โอ้โหไม่ได้ กดผิดอ่ะ กดตัวแบบปุ่มอันนี้ผิด สวัสดีรูโตะด้วยนะ โนไปไหนล่ะโน โนอยู่หลัง เก็บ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 เออนั่น โอ้ยเพี้ยน โอ้ยตาย โอ้โห สวยสวยสวย เก็บ ชุดหน่อยชุดหน่อย ตอนนี้เรายังแบบตัวกระปิกเดียวอยู่เลยนะฮะ <laughs> หลังเต็มยังไม่มาเลย เก็บก่อน จริงๆน่าจะเวลหกอ่ะ ร่างเต็มมันถึงจะมันจะได้ไวหน่อยเนาะ โอ้โห โอ้โห แล้วมันหนี หนีก็เปลี่ยน ว้า ไม่ได้ชุด เอ้ย มันรอสอยอ่ะ ได้ไหม ได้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  สวยสวย ฮือ เป็นยังไงเล่า เจอไว้ เจอไว้ อุ้ย ตายไหมเนี่ย อุ้ย ตายตายตาย สวยสวย ไม่ไม่น่าเข้าเลย <laughs> เดี๋ยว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  โอ้ เจอกิ้งก่าต่อย แล้วแล้วยังไง เอฟฟี่ รอดไหม โอ้โห รอดอยู่ เหลืออีกประมาณสามนาที กว่า เดี๋ยวต้องเก็บอันติไว้เผื่อแบบได้ใช้ตอนเอาเลโคซ่านะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะคูลดาวน์ อืม เฮ้ยช่วยหน่อยจะตายแล้วโอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบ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  มาไหมเนี่ยโดนปะเนี่ย อุ้ย เกือบไม่รอด แล้วอันติอุ้ยจะเก็บไว้เลยโคต้าจะจะมาแล้วนะ ดูดูดู นี่มันเหลือกี่เหลือร้อยหนึ่งเหรอ ทันไหม ซาเซียนนะดูได้อยู่ ป๊าบสี่สอง เลโคซ่าได้ไหม เลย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 เฮ้ยมันมาอันติใช้ไปแล้วด้วยโอ้เสียดาย <laughs> สวย เฮ้ยตัวไหนแรงอ่ะ กิ้งก่ากิ้งก่า ได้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 โอ้โหสวย ซาเซียนดัก ปั่นหนี เอ้ยยอมแพ้เฉย ห้าสิบสี่นาทียอมแพ้ว่ะ อ่าฮะเอฟฟี่ได้ เอ็ม ไปนะแปดสิบเก้า แต่สไนก็ได้แปดสิบเก้าเท่ากันนะแต่ว่า เอ๊ะ ทำไมเอฟฟี่ได้ เอ็ม อ่ะ แปดเก้าเท่ากันแต่เอฟฟี่ได้ เอ็ม เราชนะอยู่นะทุกคน เออลืมกดคูณสอง